Kind of hell you have to face.
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับนางพยาบาลสาวจาก Silent Hill ormkornnaphat Styling ก็คือพี่อาร์ตสไตลิสต์เขาก็อยากให้น้องออมมีความสวยอยู่บ้างนะฮะ ก็ฟาดสีตาแบบยุค Dior by John Galliano ไปเลย อันนี้มันจะเป็น part แรกก็ยังมีความสวยอยู่ก่อนที่จะ transform ไปอีก part หนึ่ง ชุดวันนี้ทางพี่อาร์ตสไตลิสต์เขาก็ทำให้มันเละมาแล้วนะฮะ อ่ะ แวะดื่มชาโกนิดนึง พอน้องใส่ชุดเรียบร้อยแล้วก็ยังรู้สึกว่าเละไม่พอทางเราก็จัดการสาดเลือดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เหมือนรอบหนึ่งจะไม่พอก็รอบสองรอบสามรอบสี่ไปเลย อ่ะ แถมน้ำเหลืองน้ำหนองไปด้วย อ่ะหลังจากแต่งตัวเสร็จดาราสาวของเราก็เข้าหน้าเซตนะฮะ วันนี้ถ่ายภาพโดยฉัดนะทุกคนถ่ายสวยมาก หลังจากที่เราถ่ายภาพนิ่งเสร็จตัวหงิกตัวงอกันไปแล้ว แล้วก็เดินกลับไปเพิ่มเติมลุคให้มัน iconic ขึ้นอ่ะดาราสาวมีความสุข ก็ในส่วนนี้ก็จะใช้ถุงน่องนะมาพันรอบหน้ารอบตา แต่ก็เว้นดวงตาที่แบบให้ยังเห็นอายแชโดว์สวยๆไว้นิดนึงอ่ะหลังจากนั้นก็มา layer สีนิดนึง ใช้พู่กันแล้วก็สีดำนะป้ายไปป้ายมาให้มันเกิดมิติลี้ลับ แต่ด้วยความที่แบบว่าอยากโชว์ความสวยของน้องเราก็ต้องเว้นดวงตาไว้ข้างหนึ่งจริงๆแล้วลุคจริง ๆ แล้วมันจะต้องปิดหน้าทั้งหมด เราไม่อยากจะบดบังความสวยของ ormkornnaphat อะหลังจากนั้นก็เอาผ้าก๊อซพันแผลนะมาพันหน้าแล้วก็ละเลงเลือดลงไปอีก ผลของการช่วยกันรุมน้องออมนะฮะก็ออกมาเละสมใจเลยแหละ